และสำหรับช่วงนี้ค่ะเราก็ยังอยู่ที่สโมสรกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีค่ะคุณผู้ชมค่ะเพื่อมาแสดงความยินดีในวันแห่งความประทับใจวันแห่งความสำเร็จนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นรอยยิ้ม แห่งความสำเร็จของผู้ที่ได้รับรางวัล เราก็จะต้องมาร่วมแสดงความยินดีค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของการมอบรางวัลในช่วงบ่ายนะคะ ของวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายนนี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับรางวัลแรกนะคะก็คือรางวัล Asia Best Award 2019 ค่ะ หรือรางวัลสุดยอดบุคคลองค์กรธุรกิจแห่งเอเชีย 2019 นะคะ เพื่อมอบให้แก่บุคคล และก็บริษัทที่มีผลการดำเนินงานที่ยอดเยี่ยมค่ะ และอีกหนึ่งรางวัลค่ะ คุณผู้ชมก็คือรางวัล Best Award ASEAN Brand หรือรางวัลธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปีครั้งที่ 3 ประจำปี 2019 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ นี่แหละค่ะบรรดาบุคคลที่ต่างก็มุ่งหน้าเข้ามาที่สโมสรกรมประชาสัมพันธ์ในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน เพื่อเข้าร่วมรับรางวัล ซึ่งแต่ละคนนะคะต่างก็พกพารอยยิ้ม ความภาคภูมิใจกันมาแบบเต็มเปี่ยมเพื่อขึ้นรับรางวัล โดยในช่วงบ่ายกับคนที่ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีก็คือพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติ ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นเองค่ะ
พอดีเราดีใจดีใจมากๆนะ แบรนด์เรา THP เป็นแบรนด์ไทย ตอนนี้เราเข้าไปที่ทางอาเซียนหมด แล้วก็สินค้าเรามีคุณภาพคนอาเซียนก็มาหาเรา แล้วก็ เรากระจายสินค้าไปประมาณ 5 ประเทศเรากระจายไปแล้ว
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของ THP นะครับตอนนี้ก็เราก็พยายามพัฒนาเรื่องคุณภาพนะครับวันนี้เราคิดว่าเรามาถึงจุดที่ว่าเราคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
ระดับ คุณภาพที่ลูกค้าในกลุ่มของประเทศเพื่อนบ้านก็ได้รับการนิยมผมมั่นใจว่าแบรนด์ภายใต้ THP นะครับค้าที่อยู่ในกลุ่มอาหารเสริมเนี่ยต้องเป็นคุณภาพเท่านั้นที่อยู่ในประเทศไทยได้วันนี้เรามีแบรนด์
ค่ะ ค่ะ
THP เนี่ยกระจายอยู่ในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านด้วยสิ่งที่บริษัทพยายามจะนำเรื่องของคุณภาพนะครับ
ค่ะ
มาให้กับผู้บริโภคโดยตรงนะครับแล้วก็ราคาที่เราสามารถที่จะหาซื้อได้ทางท้องตลาดทั่วไปนะครับฝากแบรนด์ของ
ค่ะ
THP ไว้ให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ
สุดยอดมากค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสรายการเรานะคะ ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ความรู้สึกสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ เพื่อเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ และอยากจะประสบความสำเร็จและได้รับรางวัลอันทรงเกียรติแบบนี้ด้วยค่ะ เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดต่อพูดคุยกับเรานะคะ หรือมีคำแนะนำนะคะ ก็สามารถที่จะส่งมาได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านหน้าจอนี้นะคะ และกลับมาพบกันได้ใหม่ค่ะ ทุกวันจันทร์เวลา 11นาฬิกา5นาทีโดยประมาณแบบนี้ ทางช่อง 5 HD1 กฎหมายเลข 1 นะคะ วันนี้ใหม่และรายการช่อง 5 วาไรตี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ